ใจเย็นๆค่ะ โอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดช <laughs>
ไอ้ว่าหน้าก็ไม่ไป ก็คือเข้าใจเลย ไอ้แสดงว่า เอ๊ะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ โอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดช <laughs> อ่ะ ลุยเลยลุยเลยลูกลุยเลยเหวี่ยงใส่พ่อแสนสุดฤทธิ์ค่ะพ่อแสนแบบเอาแล้วฉันผิดอะไรยืนอยู่เฉยๆ
ไอ้โอเคเลย
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ
รักเนาะ
นะขาหลังมาแล้วค่ะขาหลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูแล้วไงจะมาเหยียบผมเราทำไมเนี่ย
<laughs> จากเมื่อกี้นะคะแม่ๆก็มาสรุปความให้เลยนะคะลูกนางอ่ะเขาเห็นพี่ๆงายาวมาแล้วทีนี้อยากจะไปเล่นกับพี่ๆเขาแต่ว่าเราอะยังพาเขาแบบออกเดินออกไปหาพี่ๆเขาเลยไม่ได้เพราะกลัวว่าพ่อแสงเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงพาลูกเขาออกไปอย่างนี้อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้ลูกนางอ่ะเขามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะมาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะแบบว่าให้พ่อแสนเขารู้นะว่าเนี่ยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเยี่ยมเยียนนะคะแล้วทีนี้ น้องนางก็คือพ่อแก้มาแล้วอ้าวทำไมไม่พาหนูไปหาพี่ๆเขาเลยล่ะพ่อทำไมต้องมาจอดหนูไว้ก่อนทำไมต้องมาแบบ ให้หนูอยู่ตรงนี้ก่อนหนูไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆทำไมแบบแก้หนูมาแล้วก็พาหนูไปหาพี่ๆเขาเลยสินะคะอะไรเขาก็จะคิดไปประมาณนั้นนะคะแต่ด้วยความที่เราก็ต้อง save ความรู้สึกพ่อแสนหน่อยนะคะก็ประมาณเชิงๆว่าบอกเขาไปว่า เนี่ยเราไม่ได้พาลูกนางเนี่ยให้ไปอยู่กับพี่ๆเขานะพี่ๆเขามาเยี่ยมเยียนพาลูกนางไปเล่นไปทำกิจกรรมร่วมกันเดี๋ยวก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆเราก็ save ความรู้สึกทั้งสองฝ่ายแต่ลูกนางก็อาจจะแบบรีบหน่อยนะคะรีบไปเล่นกับพี่ๆเขาบวกกับเห็นข้าวโพดด้วยนะคะอยากไปกินข้าวโพดด้วยนี่ก็เลยมีเหวี่ยงมีวีนใส่พ่อแสนนะคะพ่อแสนก็จะแบบอ้าว แล้วพ่อผิดอะไรอีกประมาณนี้นะคะแม่ๆอยู่เฉยๆ ก็โดนอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ้วนก็วีนสดวีนหมดไม่สนใครนะคะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆแล้วกันค่ะแม่ๆพี่ๆมาเยี่ยมเยียนมา พาลูกนางไปทำกิจกรรมดีๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยว เดินมากินกับลูกแล้วค่ะ ต้นสับปะรดก็หายากหายากค่ะแม่ๆต้นหญ้าก็หายากนะคะ อาหารนี่หายากกันมากๆเลยค่ะก็เราก็พยายามหามาให้ลูกๆให้ได้มากที่สุดนะคะดูค่ะแม่ๆหมดอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้กินแต่ต้นสับปะรดอย่างเดียวเลยเพราะว่าต้นหญ้ามันหมดนะคะมันไม่มีเลยค่ะหามาก็พอได้แต่เล็มๆมานะคะต้นหญ้าต้นอ้อยมาเนาะค่ะแม่ๆมันไม่ได้มีแบบว่าเยอะแบบพอเหลือกินเหลือใช้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คืออาศัยว่าวันไหนได้มาลูกๆก็ได้กินนะคะตอนนี้ยังอุ่นใจหน่อยยังมีต้นสับปะรดแต่อีกวันสองวันนี่แย่เลยนะคะแม่ๆอาหารหมดนะคะ โอ้ทางไหนมี ต้นหญ้าต้นอ้อยต้นกล้วยยังไงขายบอกน้องนิดหน่อยนะคะแม่ๆเพราะว่า ทางนี้คือไม่มีอะไรเลยนะคะนี่ แห้งแล้งเหี่ยวเฉามากเลยนะคะ เผื่อท่านใดมี บ้านไหนเนาะค่ะต้องการอยากจะขายหญ้าขายสวนอ้อยยังไงทักมาได้นะคะขอราคามิตรภาพหน่อยนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าแบบว่าไม่มิตรภาพเนี่ยไม่ไหวนะคะช่วงนี้เนาะ บวกกับอากาศร้อนด้วยเป็นไปได้อยากให้ลูกกินหญ้ากับกินต้นสับปะรดนี่แหละค่ะแม่ๆกินต้นอ้อยเยอะก็กลัวว่าเขาจะร้อนข้างในอะค่ะร้อนในอะค่ะแม่ๆ แต่ถ้ามันไม่มีก็กินได้นะคะแต่ไม่อยากให้กินเยอะ ต้นสับปะรดช่วงนี้ก็แห้งแล้งด้วยค่ะ มีความแบบคือเขาก็ต้องการกันทุกบ้านเนาะแม่ๆ FC เขาก็ต้องการกันทุกบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ นะคะอ่ะยังไงเดี๋ยวมาเจอ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะแม่ๆ วันนี้มาเล่าให้ฟังเท่านี้แล้วกันค่ะ <laughs> ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้อ้วนนะคะฝากสนับสนุนข้าวโพดให้อ้วนด้วยนะคะแม่ๆถุงละ100คะแนนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ